ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมเป็นตุ้ยเด้ออาจารย์มื้อนี้มาตามในทางอาจารย์คนมีโชคเด้อนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
อืม
ครับครับสวัสดีแม่ตุ้ย
ค่ะสวัสดี
แม่ตุ้ยด้วยนะครับอ่า
ค่ะ สวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นรอดที่มันด้วยอาจารย์มันอาจสิท่าจักหน่อยเพราะว่าช่วงเช้าสิเรียนเลขฝันจักหน่อยนะอาจารย์
อ่า ก็ยัง
อืม
ครับเอาเอาซ้ำนี่แหละพอดีบ่จะเอาช่วงหวยออกใหม่หรอกมัน
อืม
ตั้งหลักประทันถ่ายเฮ็ดเร็วๆแล้วตั้งหลักประทันตัวเฮ็ด
แม่นครับ
สูตรหวย
แม่นอยู่อาจารย์เพราะว่าช่วงเช้ามารวยก็สิพากันเรียนตามฝันก่อน
ค่ะ
ครับสวยๆช่วงบ่ายเริ่มสิเริ่มหา
ครับผม
เลขโทร
หาเลขโทรเนาะเพราะว่าต้องแบ่งให้กันว่าซั่นมัน มันแล่นสลับไปสลับมาสิเป็นลมก่อนอาจารย์
ครับ
ครับผมครับ
ตั้งหลักได้อยู่ครับ
ครับ
ไอ้ไม่ที่มันพลาดแต่มันเฮ็ดไปเร็วๆแบบฟ้าวๆนะมันบ่ใคร
โอ
ค่ะเฮ็ดแบบ
้ครับผม
นิ่ง
ใจเย็น ๆ ค่ะ บ่ต้องฟ้าวค่ะ
ใจเย็นเนาะครับแต่ยินอาจารย์ว่าอาจารย์ย่างงานนี่ก็เล่เล่ผมตะเวนเนาะ
ครับเมื่อวานมันเป็นมือบุญเพิ่นแล้วเรานะแต่ว่า
อืมมันเลยฟ้าวเนาะอาจารย์เนาะก็เลยเฮ็ดให้เรียกว่าว่า
บ้านน่ะ ครับ
บ่ได้วิเคราะห์ได้เต็มร้อยเนาะอาจารย์
ครับครับวันนี้วิเคราะห์เต็มร้อยแล้วครับเต็มร้อยแน่ๆแล้วครับวันนี้
อืมครับผมนะครับก็ถือว่า
เอา
อ่า FC ก็
วิ่งเหมือนเดิม
ครับ
วิ่งตัวเดียวเหมือนเดิมครับ อ่า ผมชอบตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
วิ่งชนตัวเดียวเลย ชนแหลกเลยวันนี้วิ่งตัวเดียวเหมือนเดิมแหละ
ตัวใดอาจารย์
เอาครับว่าเพื่อการเสียเวลาเนาะ
ครับ
เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ วิ่งชนเดียวนะครับท่าชนนะครับ วิ่งสามครับ
ค่ะ
สามตัวเดียวเน้นๆเหมือนเดิมเนาะอาจารย์เนาะ
เหมือนเดิมเหรอผมชอบวิ่งตัวเดียวเหรอมันจึงจะวิ่ง
อ่า ครับ
เร็วดี
FC ก็ว่าโอ้ยมักหลายเลยอาจารย์วิ่งตัวเดียวคักก็ซั่นว่าถึงใจหลายซั่น FC ว่า <laughs> นะครับ
ครับถูกใจที่ละ
เออ
ใจที่คนมักวิ่งเดียวละ
ครับผมหาบัตรจับคู่เลยครับอาจารย์
จับคู่ครับ มีสามแปดครับ
สามแปด
สามเก้าครับ
สามเก้า
สี่แปดครับ
สี่แปด
สี่เก้าครับ
สี่เก้า
ครับอันนี้ตัวแถวบนเป็นตัวที่ผมชอบแต่ละที่ผม
อืม
มักที่สุดแล้วครับอันนี้มีตัวรองครับมีตัวรอง ตัวรองอ่ะสามศูนย์ครับ
สามศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับพอวันศุกร์เนี่ยผมใส่ทันแล้วมันชอบมาศูนย์นะผมตรงมีศูนย์ติดอยู่ด้วยนะ
อืม ครับผม
มันชอบมาศูนย์ตัววันศุกร์อะ
มันนี่ไม่ให้วงมาอาจารย์
นะก็ตัวเทิงเลยครับ ตัวเทิงอันสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าครับ ตัวถ้าตัวเน้นก็คือสามแปดสามเก้าสี่แปดนะครับ
อืม
เอาสามตัวนะครับ ตัวเน้นที่ผมชอบที่สุดครับ
สามแปดสามเก้าสี่แปด
สามแปด
สามเก้า สี่แปด
สี่แปดนะอาจารย์เนาะอ่านะครับ
ครับครับตัวเน้นตัวชอบที่สุดครับ
ครับผม
สามแปดสามเก้าสี่แปดครับ
ครับก็ถือว่าเรียกอาจารย์ให้
เอาสามตัวนะครับ เอาสามตัวน้ำบัตรสามสามตัวน้ำครับ
สามตัวนะอาจารย์
ข้าวฟุกข้าวฟุก
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยช่องเหรอข้าวฟุกเหรอ เอาเจ็ดสามแปดครับ
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสี่แปดครับ
เจ็ดสี่แปด
เอาถ้าครับเอาสองชุดแขนแขนครับเอาสองชุดพอ
เห็นแขนเนาะอาจารย์เนาะ
เอาเชียร์พี่
นะครับก็คือว่าเลขว่าหลายตัวนะครับของอาจารย์ FC มากเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ จับตัวหลักให้อยู่ประมาณสี่คู่ชุดร่องกับสามคู่นะครับ อืมว่าหลายตัวโป้งให้พร้อมนะครับเออเดี๋ยวมารวยขออนุญาตให้แอดมินเสียงหวานผมอ่าอ่านให้ฟังครับผม
ครับผมครับผม
ค่ะ วิ่งสามตัวเดียวค่ะ บนล่าง จับคู่สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ เน้นให้ก็คือสามแปดสามเก้าแล้วก็สี่แปดสามตัวมีสองชุดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่แปดถูกต้องบ่ค่ะ
ครับครับ ถูกต้องครับผมถูกต้องครับถูก
ค่ะค่ะ
ครับตัววงนี่ก็ชัดเจนเนาะอาจารย์เนาะตัววงสามแปดสามเก้า
ต้องครับ โอเค ครับครับ
สี่แปดสี่เก้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับส่วนตัวเน้นหมอเลย
ครับแถวบนนี่
ตัวเน้นหมอเลยอันดอกจันให้อยู่
ค่ะ
ครับครับผมไม่ชอบอ่ะเอาตัวนี้ผมสมัครเข้าเขา
นะครับผม ครับผม
ตัวเน้นตัวอยูหน้าแหละ
อืม
สามแปดสามเก้าสี่แปดพัน
ถือว่า
สาม
เลยงามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
ลองตัวลอง
ครับงานบุญแล้วอันว่าอาจารย์
บุญแล้วล่ะครับบุญแล้วดนตรีแฮยัง
อืมเป็น โอ้กำลังการมาเลย
ทักเลยล่ะ
เป็นงานอย่างจากงานบุญบวชป่ะครับ
ครับครับ
งานกฐิน
บุญนั่นแหละบุญแจกเขาภาษาบ้านแถวจังหวัดนี้ก็แจกเขา
โอ้แจกเขา
โอเคก็เอิ้นว่าบุญแจกอีก็ได้
อืม
อ่ะอ่ะเราก็ถือเอิ้นว่าบุญแจกเขาละ
จัดที่แท้ก็คนอุบลบ่ครับ
ผมก็อยู่สารคามครับ
อ๋ออยู่ใกล้
อ๋อสารคาม
คนสารคาม
กัน
อืม
ครับ
คนสารคามเนาะ
คนสารคาม
ค่ะ
ครับ
คนอีสานแท้ๆเลย
<laughs> อีแท้นะอาจารย์นะครับผมใกล้กันนี่ดอกอาจารย์
ค่ะกาฬสินธุ์
เออหมารวยกับอยู่แถวชื่นชมนี่แหละติดกันกับชื่นชม อืม
โอ้อยู่เอาจังหวัดใดครับ อยู่อุดรบ่
กสินทุเมกนี่ไหมครับ
โอ้ผมว่าจะอยู่อุดรไหมอยู่อยู่บ้านเดียวกับต้นทยาบ่
อยู่ใกล้
ใกล้ๆกันนี่นะครับแล้วก็แวมแล้วกันนี่แหละ
โอ้โห
อืมครับผมครับ
ใกล้ๆกันแล้วเนาะ
ครับผม อืมก็ถือว่าว่าไกลกันเนาะอาจารย์ก็สารคามเนาะ
ครับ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 
อืมก็คงจะได้แบ่งปัน เอ่อความอ่าเลขคำนวณอาจารย์เนาะช่วย FC ฟังเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์มีไทยบ่ปกติอาจารย์มีไทยบ่
ครับครับ ใช่ครับพลละล้อมือพลละสิบอกจังสองทับตัวโอ้หลายดอก
ครับผมไทยก็ตั้งคอยลงเนาะอาจารย์เนาะแต่ก็ไม่อยากลาหลายเด้ออาจารย์เด้อลาหลายเด้อมันสิลงบ่ทัน <laughs> อ่ามันหลายอาจารย์ไล่กันลงเด้อเออปันปลาเขาใส่เด้ออาจารย์ชวนจุ่มเขาจุ่มเขาเด้อ
เรียน เรียนละ
จะโลกธรรมทัศน์นะ
ให้ลงเลยลงมือละหลาย
เออโอ้ยอาจารย์เลยเนาะ
ว่าแท้มื้อใดมีลาวนี่โอ๊ย
เอ้า
นำเอานำเอา
ทางโลกหักอาจารย์เขาไส้หักปลากันได้นะครับก็ถือว่าเป็น
หวยไทย
ครับ ก็ถือว่าเป็นความมัน
หวยไทยแต่บ้าน
ได้อาจารย์
บ้านผมแปดเก้าก็แปดยังใจครึ่งเดียวก็แปดแปดเก้าเลยใจ
ใจใจ
อืม
ครึ่งตัว
เคิงแหละเลขดัง
ครับ ได้บ่เนาะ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 
ลักเก้าลักเก้าอันเบิดว่าลักเก้างวดบ่หัน
ว้าย
ครับมันก็วนเวียนอยู่กับองค์พระพันปีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อืมอืมก็ว่าเป็นหยังครับ เดี๋ยวอัน
แต่ว่างวดนี้งวดนี้ผมมักหนึ่งวะออกซื้อว่าไทย
อืมครับ
ผมมักหนึ่งมาหนึ่งอะไรวิ่งผมเข้าตลอดว่าหันกาวิ่ง
ครับ
เข้าไอ้งวดนี้ผมวิ่งหนึ่งวันนี้
อ่าวันหนึ่งเนาะบักสับหมูเนาะอาจารย์เนาะอ่าขอขอบ
วิ่งชนแหลกกันแล้วไอ้หนึ่งอย่างเดียวละ
เอาขอบคุณอาจารย์หลายเดี๋ยวขอโชว์เลขซ้ำทีหนึ่งนะครับสำหรับเลขเพื่อนบ้านของอาจารย์คนมีโชคนะครับ
ครับผม
วิ่งตัวเดียวสามตัวเดียวเน้นๆนะครับ จับสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้านะครับ ชุดล็อกกับสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์จับสามตัวให้เพิ่นว่าเพื่อเฮ่ยกช่องเพิ่นว่าเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่แปดถูกต้องเนาะอาจารย์
ผมก็พร้อม
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อครับอาจารย์ที่แบ่งปันในทางดีๆให้พี่น้อง FC นะครับ ส่วนเลขไทยก็คงจะได้เอาลงให้เบิ่งคือกันนะครับ อ่าคงให้ได้ก็เป็นหมื่นก็ดีจังน้อยเด้ออาจารย์นะ
ครับ
ครับเพราะว่าให้นั่นหลายมันสิปลาเขาไส้พด
FC FC สิซื้อบ่ทันว่าติ
ซื้อว่าท่านเนาะนะครับขอบคุณหลายๆที่อาจารย์แบ่งปันในทางในทางช่องนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่เมตตาทางช่องเนาะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
อืมก็จบไปแล้วเนาะไปตุ้ยเนาะนะครับสำหรับในทางของอาจารย์เพิ่นก็
ค่ะ
แบ่งปันมาด่วนๆเนาะทางเฮาก็รีบลงให้
ค่ะ
เออ มันก็คือว่าล่ะช่วงนี้อาจารย์หัวได้ก็อยากลงทางช่องเฮา
ค่ะ
ถือว่าช่องเฮาเนี่ยก็
หลายเดะเนาะซุมื้อ
เออเป็นช่องที่สนับสนุนทุกท่านทุกอาจารย์
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ทุกอาจารย์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบางที่ก็ว่าแม่นว่าหมอรวยบ่ลงให้ได้มันมันหลายมัน
มันหลายมันหลาย
มันลงบ่ทัน
ลงบ่ทัน
นะครับเออผู้ใดโทรมาก็ได้เนาะให้อาจารย์ได้ไปโทรมาเฮาก็ก็สิบ่ค่อยได้ไปโทรทวงเอาคือพื้น
ค่ะ
เพราะว่ามันหลายนะครับ แต่ใจเฮาเนี่ยก็ ถือขอบคุณทุกอาจารย์ล่ะที่มาแบ่งปันเฮานี่
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ผู้มีพระคุณผู้หนึ่งที่ช่วยสนับสนุนทางช่องเฮา
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวเลขมันหลาย
ค่ะ
บางที่เพิ่นบ่โทรมาเฮาก็บ่ได้โทรเตาจังซี่เนาะ
ค่ะ
เออก็ถือว่าขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วล่ะเดี๋ยวมีเวลาคงได้ตามให้นะครับ ทุกท่านทุกอาจารย์ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ